สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับอนุวัฒน์นะฮะ อ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์นะครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะ อ้อยสิงคโปร์หรืออ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับ ตัดได้แล้วนะครับ ส่วนนี้ ดูลำครับ นะครับ ที่เห็นข้อยาวๆเงี้ยแล้วก็ลำยาวๆเงี้ยนะครับ ใช้อาอาโมเล่กับโมซ่านะฮะแล้วก็ สูตรปุ๋ยสูตรสามสิบยี่สิบผสมกับสูตรเสมอนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ ดูข้อครับ เป็นไง ข้อยาวไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดข้อเรายาวปริมาณน้ำเขาก็จะเยอะนะครับ ถ้าเกิดข้อถี่ข้อถี่แค่นี้ปริมาณน้ำเขาก็จะน้อยนะครับ เพราะว่าข้อยาวๆอย่างเงี้ยเวลาเราไปคั้นนะมันจะได้เยอะ น้ำจะได้เยอะ นะครับ ดูฝั่งนู้นดูลำครับ ใหญ่ไหมครับ ท่านใดที่อยากจะปลูกและยังไม่รู้ว่าวิธีปลูกยังไง ก็เข้ามาดูที่ไร่ได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ นะครับ ถ้าท่านไหนที่ว่าศึกษาศึกษาอยากจะปลูกนะครับ แต่ยังไม่รู้วิธีนะครับ ของสายพันธุ์นี้นะ เข้ามาที่ไร่ได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนจะซื้ออ้อยไปคั้นน้ำนะครับ ก็เข้ามาได้เลย นะครับ พิกัดตลาดน้ำลำพญานะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ มีเยอะครับห้าไร่หกไร่ครับ นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ